ใจ
ขอไข่อยู่ใน
เจ้า
ขอขวดของ
อียาว
คอควายเข้า
ยา
คอคน
อุทา
คอระฆัง
อุทา
งองู
นู
ใจ
ทา
งองู
นูนู
ใจ
ไอ
กล้า
ตา
จอจาน
ตาตา
ใช้ดี
ตาอี
ชอชิงตี
ดา
ชอช้าง
อี
วิ่งหนี ซอโซ่ล่าม
ยี
จอกระเชอคู่
ยียา
ยอผู้หญิงโส
ฮา
ดอชดา
อีทา
ตอประตักหุน
ทา
หอทันฐานเข้ามา
อี ยา
เอานางบุญโทหน้า
เท้า
ทอผู้เท่าเดิน นอนเนนไม่นุ่นนอนเนนไม่